หมอยฝันเงาหลาม
加
เนี่ยเงาหลาม วัน แล้วอีกอันหนึ่งก็เอาเส้นนี้ โคตรเยอะเลย แล้วอีกอันก็เอา
ไม่รู้อะไร
เส้นเยอะจังเส้นนี้ดีกว่า
冇咁肥啊，瘦啲啊。有冇細腸啊？我唔想要大腸。
คนกินเยอะ นี่ออกมาก็ติดกับวังใต้ซิน อันนี้กินเลย เล็กๆ พระพุทธเจ้า เพราะว่าวัดปิดน่ะ เป็นตัวหนังสือ
เป็นขั้นเลย
เดินเรื่อยๆ นะ
เข้ามาเป็น
ใช่เข้ามาเป็นกลุ่ม มีใส่ล็อกแสก ลมแรงมาก นะ แรงมากโอ้
บ้านเนี่ย
โอ้โห
ตัวต้านลม
ต้านลม ใช่ป่ะ
เนี่ยเขาพกกล้องอะแต่เขาผูกอยู่ตรงหน้าอก
จะถ่ายโอ้ไหวนะ สบาย
ถอดหมวกแล้วสบายใส่หมวกแล้ว ร้อนมากเลย
อีกนิดนึง ไปอีกนิดนึงแล้วจะมีทางต่ออีกนะ ระหว่างทาง มีน้ำก๊อกด้วย <laughs> น้ำก๊อกธรรมชาติเนี่ย
เย็น น้ำใสแจ๋ว
น้ำเย็นไหม
เย็นด้วยใสด้วย
บางคนเอาขวดมากรอกน้ำก็ได้นะ
ได้มีขวดเล็ก
รถมา
ถ่าย
เดี๋ยวเราซ้าย เดินเดินเดิน อีกหน่อย lion rock แล้ว
เดี๋ยวก็มืด หลง
ใช่
ทางกลับโรงแรมยังหลงเลย
โอ้ย เที่ยวนี้เอาไฟฉายมา เที่ยวนี้ไม่หลง อีกนิด
อะไรนะ ไอ้ที่ภูใส่ดาวมันเรียกว่าอะไรอะ
ฮะ
เนินอะไร
เหนือมรณะ
เนินตรงนี้ก็พอได้ไหม
ได้เป็นไง
หายไปลึก
สูงไหม
สูงยิ่งสูงยิ่งร้อน
ไป
มารับหน่อย จับไม้
มา
เฮ้ย
เราจะเดินทันเขาหรือเขาแซงเราเนะ่ะ
ใช่
เราทันเขาหรือเขาแซงเรา
เนี่ย สูงมากนะ
ฮะ
แต่ก็ยังไม่ถึง นู่นฝั่งฮ่องกงมองไม่เห็นหรอก
ใช่ ฝั่งฮ่องกง
หมอกควันที่
อ๋อ
ยิ่งขึ้นก็ยิ่งสูง
ใช่ มองไม่เห็นฮ่องกงแล้วหมอกแม่งเยอะแล้วกัน
เดี๋ยวเดินไปก่อนนะ
เออ
อ้วก
ไปเลยใช่ใช่ เราอ่านภาษาจีนไม่ออกก็ดีแล้วล่ะทำให้ไม่รู้ไม่ท้อ เป็นพื้นทราย เอง ดูจาก Google แล้ว อีกนิดนึงอีกนิดนึง อีกครึ่งชั่วโมง นับขั้นไว้ก่อนเนี่ย
ไม่
ใช่ถิ่น
ถิ่นค่ะ
เออใช่แล้วอะไรอีกโลนึง
เป็ด
ใช่ป่ะ
หนึ่ง
อืม
สองสาม
อืม
ถิ่นค้าตรงนี้ lion rock
นู่นน่ะ ข้ามจากเสาไฟนู่นน่ะ ลูกนู่นน่ะ แล้วก็มานี่ อืม
หนึ่งอีกด้าน
อืม
1/4ไปทางไหนวะ
ขึ้นข้างบนนี้เออ
แล้วอันนั้นบีฮอนเราต้องลงทางนี้อีก
ไปบีดเออเดี๋ยวออกนู่น เออ โอเค
อันนี้ใกล้กว่านะ
กิโล15 นาทีเอง1/4 ชั่วโมง เป็นไงรู้สึก
ผ่านใต้ เสาสายไฟฟ้าแรงสูง
เนี่ยขอพลังไง
ฮะ
ขอพลังไฟฟ้า โอ้ เขาลวดหนามนะกลัวคนปีนนะ ถึงไหม ไว้
สู้สู้
อ่ะ
สู้สู้ fighting fighting
ไป
fighting
fighting แสดงยิ้มได้ก็ยังอารมณ์ดีอยู่ ไม่บูบี้ เมื่อวานเธอบูบี้ไปหน่อย
พาเดินผิด พาเดินไกลมาก
เท่ากับเมื่อวานเป็นวันซ้อมไง
เช้านี้เลยตื่น9 โมงเลย
เออ
ซ้อมหนักไปหน่อย
เธอ นู่นน่ะ
นิดอะไรหรอ
ฮะ
นิดอะไรเหรอไม่สิวสิวแล้วเธอหันมาดูข้างหลัง
สิวๆอ่ะ
ไม่สิวสิวเลย
ไหน
ข้างหลังเธอดูมีแต่ขั้นบันได
โอ้ โอ้
มองไปข้างหน้า
นั่นละ
ท้อเลย
อุปสรรค ไม่เป็นไร นิดหน่อยนิดหน่อย
ทางลาบไม่กลัว
โอ้ย พรุ่งนี้เป็นพระใหญ่ หนักกว่านี้นะ ทั้งลมด้วย
เว้นวันก่อนนะ
เว้นวันก็ได้ พรุ่งนี้นอนนะ ตะไคร่เลย แห้งหมด ถ้าเดิน แบบ ยาวๆนะใส่กรง เดินแล้วก็นั่งเรือไปเกาะ อย่างที่เราคราวก่อนเรานั่งไปเกาะ
ดูเลยก็เดินอ้อมตึกอ้อมเขามาอยู่เนี่ย
นะ นิดหน่อย
นิดหน่อยรอแป๊บ
เป็นยังไงเป็นยังไง คุณจ้า
โอ้ย เบื่อบันไดอ่ะ
บันไดเขามีไว้ให้ขึ้น ใช่ป่ะ ขึ้นหรือลง อีกนิดนึง อีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อย ตรงนี้ก็โล่งแล้วจ้า
กินน้ำก่อน
หืม
กินน้ำก่อน
อ่ะ จะหาปิดน้ำเป็นน้ำแข็งอ่ะ เหนื่อย อีกหน่อยอีกนิด สิวสิว
เนี่ย
สิวสิว
เอาน้ำไหม
ส้มอร่อย โอ้โห
ก็มันทิ้งได้ไงขยะมันย่อยสลาย
จ้ะ เขาลงแล้วเลยยังไม่ลงเลย
I can see stairs.
นี่ไงเขาห้ามไง แต่ก็คือมีคนไป
495 เมตรอีกเหรอ
นะ
เลี้ยวไปเหรอ นะ
ไปไป ไปเร็ว
ลงดีๆนะ
นี่ Chai Chai ไปเดิน สุดนะ
แล้วตรงนี้สุด ข้างล่างไม่
ไปได้อีกอ่ะ
นี่อันนี้ อันนี้ที่ถ่ายรูปได้
สวยสวย
ขึ้นมาถึงแล้ว
อันนี้ Lion Rock
Lion Rock หัว
หัวสิง
ขึ้นมาครั้งที่สองครั้งนี้มาถูกครั้งที่แล้วมามืดก่อน มาไม่ถึงเที่ยวนี้มาเร็วมาถึง
ในฝั่งโน้นฮ่องกงแต่หมอกมันน้อยลงแล้วล่ะเมื่อเช้าแม่งหมอกเยอะ โอ้โห
พวกนี้มันอยู่ แต่ขึ้น ไปก็ต้องกลับทางเก่า
ทางเก่าทางเก่า แต่หัวมันอีกนิดเดียวเองไง
ไหนอ่ะนี่ไม่ใช่หัวเหรอ
นี่เขาเป็นรวมเป็นหัวล่ะ เมื่อกี้นี้ด้วย
ก็ส่วนเดียวกัน
เดินเดินเดิน
นี่
อืม
<laughs>
บ้า
อีกแก้ว
โอ
วิดีโอ
เค เป็นไง
ก็ดี
โอ้ยอดนู้นอีกยอดหนึ่ง
ก็ดี
เป็นไงโอ้ <laughs> ฝุ่นเยอะไปหน่อย โอ้ ลงลงค่อยๆลงไม่ต้องรีบ
จะมืดแล้ว
จะมืดแล้วจะ6 โมงแล้ว
พระอาทิตย์ตกแล้ว
ขึ้นขึ้นขึ้น ตอนนี้6:10 มืดมืดมืด หาเก้า เก้าน้อยกว่า
กี่โมงนะ
6 โมงกว่า
อืม
6 โมงกว่ามืดตื่น โอเค โอ้
อืม โอ้ยสวยจังเลย
ไหนดูดิหันหน้ามาสิ หน้าขาว
อ๋อ
โอเค โอ้ยที่ไหน
สวยไหม
นี่เกาลูน
กลางคืนเดินตั้งแต่กลางวันยังกลางคืน ได้สองบรรยากาศ
ส่องบรรยากาศเลย
ไม่ต้องไปขึ้นพีคด้วย
ค่อยๆ โอเค ถึงแล้วจ้าข้างล่าง
ปิดไฟฉาย
เดี๋ยวหันกลับมาครับ โอ้
พญานาคกันเต็มเลย
เยอะเลย
นี่ด้วย ดีนะกลางวันมันไม่ออกมาแย่งคน เอาอาหารอะไร
อยากเห็นมันไหมขนมให้มันดิ
เอา ใจว่ารถมาถึง
โอเค โอเค
นี่ไงไม่ต้องต่อมินิบัส
เนี่ยมีที่บัส เข้ามาเลยเข้าเลย เข้าไปเลย
เข้าสิ
นี่ไง จะถ่ายให้ลูกดู ถ่ายให้ตุ้ยดูว่า เรามาโรงแรมโอเค นี่ไงล็อบบี้
มีแจก ตลอดเวลา
โอเค
อันนี้ไม่ต้องใช้คีย์การ์ดใช่ไหม
ฮะ การ์ดจะชีวิตชายเดี๋ยวให้หยิบเอง
เข้าได้เลย
กดลิฟต์เลย22
มีทั้งหมด30ชั้นเราอยู่ชั้นที่22เราเดินถูกไหมเนี่ยโอ้เดินถูก
ถูก ไป
นี่ไงวิว
วิวอะไร
ทะเลไง เห็นไหมล่ะ สวย มองเห็นไหม